สังเกตนะครับว่ามันคือตัวอะไรครับ ถามทุกวันนะครับ โอ้ย เร็ว สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องอาชีครับอาชีมาเล่นรถตักครับรถสิบล้อตักดินครับ
แห่งก้นดิน
ยามเย็นครับก็เย็นๆนะครับน้องอาชีจะมา เล่นรถดำครับ
ยังไงก้น ยังไงขึ้น
ครับผม
ดูยังไง
ใช่ อย่างเงี้ยสีส้ม ตัวรถสีเขียว
ตัว ตัว
รถตักแมคโครรถแมคโคร
ตัว
สิบล้อมีสองคันครับ
ตัว
ตัวนี้เละมากตัวนี้
โห ไงกุ้นไงไงไงกุ้น
น้องตักดินเลยน้องตักดินเลยตักดินใส่สิบล้อเลย
ดี เอาไงกุ้น
เทครับ บ่อปลาครับยังสร้างไม่เสร็จครับฝนตก เราหมดน้ำฝนแล้วค่อยทำใหม่นะครับ
ไงกุ้น
อย่างงั้นตักได้ไหมตักได้เปล่า10 ล้อยกก็ได้เลย อ๋อตักใส่คันไหนคันเล็กใส่คันเล็กอ๋อ
ไงกุ้น
อย่างงั้น โอ้ยงั้นยกลอยเลยยกไปไหนเทไหนเทไหนอะเทไหน เทไหน
ไง
วางไว้ดิ ดินยังไม่เต็มคันเลยอะ เอาไปเทไหน ดินยังไม่เต็มคันเลยเพิ่งเท เอาแมคโครตักใส่ดินก่อนเร็ว โอ้ยจากก้อนใหญ่เลย ตักไหวเปล่า ไหวไหม โอ้
ตัว
โอ้ สนุกมากครับ
ตัว
เล่นทุกวันแล้วตอนนี้ตอนเย็น
ว้าว
ตักดินเลยตักดินเลยตักดินเลย
ว้าว
ตักดินนี่ไปไหนอ่ะ ครับ ตักเลยตักเลยตักใส่อะไรตักใส่ไหน ตักใส่ไหน ตักใส่รูปเลย รูปหอยเหรอ รูปหอยปู รูปปูอ่ะ กุ้ง กุ้งเหรอ กุ้งกุ้งสีเหลืองครับ เอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหน เอาไปไหนครับดาว ดาวดาวสีม่วง
ตัว
เป็ด เป็ด
ตัว
ดาว ดาวสีเขียวครับ
ตัว
รถสิบล้อ
ตัว
รถแมคโคร
ตัว
สิบล้อ
ว้ายไง
เล่นตักดินดิโลกเล่นตักดินแล้ว โอ้ ดำดำครับดำครับนี่ดำครับดำดินครับ
ตัว
ดำดินนี่ดำดินแล้ว
ปิ๊ปิ๊
โอ้
กุ้ง หู
โอ้กุ้ง
ไอ้
เราไม่เล่นแล้วครับตอนนี้เราไม่เล่นเราดำแล้ว
ไอ้ ตัว
กุ้งไงไม่อยากดูอ่ะกุ้งถามแล้วถามตลอดเลยว่ากุ้ง เขาก็ตอบว่ากุ้งแล้วไง
กุ้ง
ถามอย่างเดียวเลยอ่ะ นี่ครับ เราช่างสังเกตนะครับว่ามันคือตัวอะไรครับ ถามทุกวันนะครับ โอ้ยแปะเป็นรูปเปล่า โอ้ยเป็นรูปเลยให้เป็นรูปอ่ะ เออ ไม่เป็นรูปเลย
เอาตัก
เออ ดูพี่บีมมาเหรอพี่บีมเล่นงี้ป่ะใช่ป่ะใช่ไหมใช่ป่ะ เออช่องพี่บีมมาเล่นงี้ฮะ โอ้เป็นเปล่าเป็นไหมไม่เป็นลูกเป็ดไม่เป็น อ้าว
ไว้
ไม่เป็นลูกเป็ดเลยเออ
ด้วย
ดาวปลาดาว อ๋อโอ้
<laughs>
สวัสดีครับวันเร็วสวัสดีครับวันสวัสดีครับ ฝากติดตามน้องเชียร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เนี่ย